สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม นะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งแผนนี้ก็มีผลใช้ไปแล้วตั้งแต่ หนึ่ง ตุลา หกห้า ยาวไปจนถึง สามสิบ กันยา เจ็ดสิบ เลย ก็เหมือนเป็นเอ่อเข็มทิศให้ประเทศไทยใน ห้า ปีนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผม แล้วแผนฉบับนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นแผนระดับที่ สอง
อ๋อค่ะ
คือทำหน้าที่แปลงเอ่อยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งเป็นแผนใหญ่สุดระดับหนึ่งนะครับ ให้มันจับต้องได้มากขึ้น แล้วก็เป็นกรอบให้แผนระดับ สาม หรือแผนปฏิบัติการย่อยๆ ต่อไปครับ
เข้าใจค่ะ แสดงว่าเป็นตัวเชื่อมสำคัญเลย
ครับผม แล้วก็ต้องไม่ลืมบริบทด้วยนะครับว่าแผน สิบสาม เนี่ยเกิดตอนที่โลกและไทยแบบว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมากจริง
ใช่เลยค่ะ ทั้งโควิดเอยเทคโนโลยีเอย
ๆ ครับ ทั้งโควิด เทคโนโลยีที่เปลี่ยนเร็วมากเอ่อปัญหาโลกร้อนนี่ก็หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งความสูงวัยของไทยเราเองด้วย แล้วก็เรื่องเอ่อภูมิรัฐศาสตร์โลก
โอ้โห ปัจจัยเยอะมาก
ครับ ทั้งหมดนี้มันกดดันให้เราต้องปรับตัว แผนนี้เลยเน้นมากเรื่องสร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน แล้วก็ความสามารถรับมือความไม่แน่นอนต่างๆ ครับ
อืม ฟังดูแล้วสถานการณ์ไม่ธรรมดาเลยนะคะ งั้นเรามาแกะดูกันหน่อยค่ะ หลักการสำคัญที่ใช้เป็นฐานคิดในการวางทิศทางของแผนฉบับที่ สิบสาม นี้ มีอะไรบ้างคะ
ครับ มีหลักๆ สี่ เสาหลักครับผม อย่างแรกเลยก็คือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อค่ะ นี่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ครับ แต่จะเน้นการสืบสานรักษาต่อยอดมากขึ้น สร้างสมดุล มีเหตุผล พอประมาณ มีภูมิคุ้มกัน บนฐานความรู้ คุณธรรม สอง คือการสร้างความสามารถในการล้มแล้วลุกไว หรือ resilience
คำนี้สำคัญมากเลยนะคะช่วงนี้
สำคัญมากครับ มองเป็น สาม ระดับเลย คืออยู่รอด แก้จุดอ่อน พอเพียง คือปรับตัวให้มั่นคง แล้วก็ยั่งยืน คือเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อโตต่อไปข้างหน้า
อืม
สาม คือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือ เอส ดี จี ของสหประชาชาติ อันนี้เน้นไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และสุดท้ายครับ คือโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ชีวภาพ หมุนเวียนสีเขียว
อ๋อ บี ซี จี ที่เน้นใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาช่วย
ใช่ครับ สร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากร แต่ก็ต้องดูแลสิ่งแวดล้อมไว้ด้วยครับ
ฟังดูครอบคลุมความท้าทายยุคใหม่เลยนะคะ แล้วถ้ามองไปที่เป้าหมายปลายทางล่ะคะ แผนนี้อยากเห็นอะไรเกิดขึ้นเป็นหลักๆบ้างคะ มีตัวชี้วัดอะไรที่แบบโอ้โหตั้งเป้าไว้สูงจังมีไหมคะ
มีเป้าหมายหลักอยู่ ห้า ด้านครับ คือ หนึ่ง ปรับโครงสร้างสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรม อันนี้เป้าท้าทายเลย รายได้ประชาชาติต่อหัว ตั้งไว้ เก้าพันสามร้อย เหรียญสหรัฐ
โอ้โห ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับผม สอง คือพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ วัดด้วยดัชนีความก้าวหน้าของคนให้ได้ ศูนย์จุดเจ็ดสองศูนย์เเก้า สาม มุ่งสู่สังคมแห่งโอกาสและความเป็นธรรม อันนี้ก็สำคัญ คือลดความเหลื่อมล้ำด้านรายจ่ายให้ต่ำกว่า ห้า เท่า
อืม ลดช่องว่างลง
ใช่ครับ สี่ คือเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน อันนี้ชัดเจน ลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ ห้า เสริมสร้างความสามารถรับมือการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น อันดับความสามารถแข่งขันด้านดิจิทัลของไทย ตั้งเป้าให้อยู่ในอันดับ สามสิบ ของโลกครับ
เป้าหมายรายได้ต่อหัวกับอันดับดิจิตอลเนี่ยถือว่าทะเยอทะยานทีเดียวนะคะ เมื่อเทียบกับจุดที่เราอยู่ตอนนี้ อะไรคือกลไกสำคัญที่แผนนี้มองว่าจะใช้ขับเคลื่อนให้ไปถึงจุดนั้นได้ค่ะ
กลไกสำคัญที่แผนนี้ใช้ขับเคลื่อน เรียกว่าหมุดหมายการพัฒนาครับ มีทั้งหมด สิบสาม หมุดหมาย
สิบสาม หมุดหมาย
ครับ เหมือนเป็นวาระเร่งด่วน หรือเป็นจุดเน้นพิเศษที่จะช่วยผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามเป้าหมาย ห้า ด้านที่เราคุยกันไปตะกี้เนี่ยครับ หมุดหมายพวกนี้ก็จะครอบคลุมหลายมิติเลย ทั้งภาคผลิต บริการ โอกาส ความเสมอภาค ความยั่งยืน และก็ปัจจัยสนับสนุนต่าง
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ สักหมุดหมายได้ไหมคะ
ๆ ได้ครับ อย่างเช่น หมุดหมายที่ หนึ่ง ไทยเป็นประเทศชั้นนำด้านสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูปมูลค่าสูง
อ๋อ อันนี้คือยกเครื่องภาคเกษตรเลย
ประมาณนั้นครับ คือไม่ใช่แค่ผลิตแบบเดิมๆ แต่ใช้เทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ตั้งเป้า จี ดี พี เกษตรโตเฉลี่ยปีละ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มพื้นที่เกษตรอินทรีย์เป็น สอง ล้านไร่ เกษตร จี เอ พี อีก สองจุดห้า ล้านไร่
ค่ะค่ะ
หรืออย่างหมุดหมายที่ สี่ ก็จะเป็นเรื่องศูนย์กลางการแพทย์และสุขภาพมูลค่าสูง อันนี้ก็ต่อยอดจุดแข็งเดิมของเรา หรือหมุดหมาย สิบเอ็ด ก็เน้นเรื่องลดความเสี่ยงภัยธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยตรงเลยครับ ซึ่งแต่ละหมุดหมายก็จะมีเป้าหมายย่อยๆ ตัวชี้วัดย่อยๆ ของตัวเองไปอีก
การมีหมุดหมายเฉพาะเจาะจง สิบสาม ด้านแบบนี้ ก็น่าจะทำให้เห็นทิศทางชัดเจนขึ้นนะคะ แต่เอ่อการต้องผลักดันเรื่องใหญ่ ๆ พร้อมกันถึง สิบสาม เรื่อง ก็น่าจะท้าทายไม่น้อยเลย
ถูกต้องครับ จริง ๆ วัตถุประสงค์หลักของแผน เอส สิบสาม ก็คือ พลิกโฉมไทยไทยสู่สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืน
พลิกโฉมเลยนะคะ
ครับ การจะพลิกโฉมได้จริงมันก็ต้องขับเคลื่อนหลาย ๆ ด้านพร้อมกันนะครับ ผ่าน สิบสาม หมุดหมายนี่แหละครับ ที่จะเป็นแกนหลักในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างให้เกิดขึ้น
ฟังดูแล้วแผน เอส สิบสาม ก็วางกรอบไว้ชัดเจน มีเป้าหมายที่มุ่งมั่นนะคะ แต่การจะทำให้ภาพเหล่านี้เป็นจริงภายใน ห้า ปี ก็อย่างที่ว่าคงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริง ๆ ทั้งรัฐ เอกชน ประชาสังคม
ครับผม
เออถึง สิบสาม ด้านเนี่ย จะเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริง หรือมันอาจจะกลายเป็นว่าเราต้องกระจายทรัพยากร กระจายความสนใจมากไปหรือเปล่า อันนี้เป็นประเด็นที่น่าจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ในช่วง ห้า ปีนี้
ใช่เลยครับ น่าติดตามมากครับ